ว ลัคนาราศีตุลมีใครลัคนาราศีตุลบ้างคะพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะอืม นะฮะ คุณปิ่นลัคนาอะไรเนี่ยคุณปิ่นคอฟฟี่อ่ะ ธนูเปล่า ใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมข้ามธนูไปดีกว่าพูดหมดทั้งสิบเอ็ดลัคนาข้ามธนูไปอันนึงเพราะคุณปิ่นชอบหัวเราะใส่ นะฮะชอบเออะไรหัวเราะใส่อะไรหัวเราะใส่อย่างเงี้ยตลอดเลย นะ เออคุณทิพย์นะฮะตุลเหมือนกันนะฮะเออ ใครวะเนี่ยลัคนาตุลเขาเรียกตุลค่ะ โอ้ยลัคนาตุลกูเอ้ยอืม พิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าจะมาแกล้งผมเนี่ย <laughs> กูมีลัคนาตุลก็มีด้วยอ่ามีพิจิตรและมีตุลอีกต่างหากกูเอ้ย เอ้ย นะเอา คงจะพิมพ์คงจะตั้งใจจะพิมพ์เป็นตุลนอนหนูนั่นแหละแล้วไปดันไปเติมไม้เอกไงแล้วผมก็ดันหาเสือกอ่านเห็นเลือดเหลือไปเห็นนี่ต่างหากเออนะฮะลัคนาราศีตุลนะ กับดาวอาทิตย์ที่ขยับย้ายราศีแล้วไม่ย้ายธรรมดาย้ายไปเล็งลัคนาราศีตุลได้มหาอุดด้วยนะครับได้มหาอุดด้วยเป็นอะไรที่ส่งผลชัดเจนมากกับชาวลัคนาราศี ตุลนะครับอ้าวฟังให้ดีล่ะ จะส่งผลดีในเรื่องของงานมีความสำเร็จ นะครับในงานที่ทำอยู่ นะประกอบการใดอยู่จะมีความสำเร็จแต่วงเล็บว่า อาทิตย์เล็งลักเนี่ยอยู่กับที่ไม่ติด จะต้องเดินทาง เดินทางแล้วรับทรัพย์เดินทางแล้วได้เงิน เดินทางแล้วมีอินคัมเข้ามา เดินทางแล้วอะไรเดินทางแล้วโอ้โห เหมือนกับดวงมัน เขาเรียกว่าเปิดรับทรัพย์รับโชคมากยิ่งขึ้น นี่คือชาวลัคนาราศีตุลเลยอาทิตย์เล็งลักนี่แหละ นะอาทิตย์ได้มหาอุดแล้วอาทิตย์มาจากเรือนลาภะด้วยเหมือนกับอะไรเหมือนกับเงินมาคอยอยู่หน้าบ้าน ตุลก่อนหน้านี้รายจ่ายจุกจิกแยะนะผมจะบอกให้ทำเป็นเล่นไปเหอะนะฮะเนี่ยมันจะมีลาภผลต่างๆเข้ามาแล้ว เออนะฮะอืมนะฮะอะไรเนี่ยยี่สิบแปดธันวาหนึ่งสามวันจันทร์จะรวยไหม ไม่รู้ดิอืม นะฮะเท่าไหร่รวยคะ พันหนึ่งเหรอเท่าไหร่ หืม <laughs> นะคะลัคนาราศีตุลนะเออ นะฮะนี่แหละคือ สิ่งที่ส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ นะครับเดี๋ยวนะคุณครูแพทนะคะอาจารย์คะครูแพทมาไม่ทันค่ะเทปนี้ไปดูบ้านแดงได้ใช่ไหมคะนะได้แน่นอนเดี๋ยวไปลงให้ครูแพทไว้ดูที่บ้านแดงและทุกท่านที่บ้านแดงนะ นะลัคนาราศีตุลนะคะจะอยู่ไม่ติดที่เพราะว่าอาทิตย์เล็งลักนะแต่มาจากเรือนลาภะเดินทางและลาภผลการเงินดีมากเงินทองไหลมาเทมานะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินขึ้นมาแล้วล่ะก่อนหน้านี้ดาวการเงินตอนนี้ก็เหมือนกันแม่งเป็นนิดอยู่รายจ่ายแย่ชิบโผงเลยแต่โชคดีที่มีอาทิตย์มาช่วยค้ำจุนไว้นะฮะอาทิตย์จะย้ายสิบสี่นะสิบสี่เมษายนนะเออสวัสดีคุณคะแนนนะคะ แล้วก็อาทิตย์ไปอยู่ในเรือนคู่ด้วยช่วงนี้ก็จะอารมณ์ทางเพศเยอะหน่อยนะอืมหงุดหงิดงีงีหน่อยช่วงเนี้ยลัคนาราศีตุลน่ะยิ่งสุกไปร่วมกับพุธด้วยมึงเอ้ย เออ นะ ใครตุลมาเนี่ยอืมนะฮะเออ นี่แหละอาทิตย์เล็งลักไปอยู่เรือนปัตตนิด้วยนะฮะช่วงเนี้ยอืม นะฮะ ไปดูให้ดีเลย เนี่ยนะฮะถามว่าส่งผลดีในเรื่องของการเงินน่ะดีแน่นอนไม่ต้องห่วง นะครับแต่ว่าอาทิตย์ที่ไปเล็งลัคนาเนี่ยมันก็ทำให้เราอารมณ์ขึ้นง่ายหงุดหงิดง่าย นะฮะนี่แหละนี่แหละ อ้าวคุณอะไรเนี่ยบอกว่าใช่เลยครับเริ่มหงีบ่อยๆแล้วก็หัวเราะมาเลขห้าสามตัว โอ้ยเขายอมรับกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหนะฮะยอมรับเลยอย่างนี้เลยเหรอดมดมให้เป็นเกียรติหน่อยก็แล้วกันนะอุตส่าห์ใจกล้ายอมรับเนี่ย เออนะฮะนี่แหละนี่แหละนะฮะชาวลัคนาราศีตุลล่ะ นะการเงินจะขยับดีขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าดาวลาภมาช่วยดาวลาภก็คือดาวอาทิตย์นี่ไงอืม นะฮะ นะฮะดาวลาภก็คือดาวอาทิตย์นี่ไงนะ นะฮะ แล้วก็ชาวลัคนาราศีตุลอีกเช่นกันนะครับกับข้อดีอีกข้อหนึ่งที่ไม่อธิบายคงไม่ได้หรอกนะฮะเหตุผลก็คือว่า ข้อดีคือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยค้ำจุนคอยให้การสนับสนุนอยู่ตลอดเลยเหมือนกันในช่วงนี้ นะเออนะฮะในเรื่องของงานต่างๆนะ นะฮะส่วนข้อข้อด้อยข้อเสียเนี่ยช่วงนี้จะอารมณ์หงุดหงิดกับคู่บ่อย นะฮะอารมณ์หงุดหงิดกับคู่บ่อย นะอารมณ์เสียกับคู่บ่อยหงุดหงิดหน่อยบางที อยากจะนอนกับคู่คู่มันก็เสือกหลับไม่ให้นอนด้วยไปถูกเนื้อต้องตัวมันหน่อยมันก็รำคาญขึ้นมานะนี่แหละ เออ นี่แหละชาวลัคนาราศีตุลแหละเป็นที่มาของหงุดหงิดงีงีไงเล่านะอืม นะ เอา นะ ถัดจาก <laughs> ถัดจากลัคนาราศีตุล สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล